เราก็จะจัดการทำแบบบ้านๆเลยนะครับทุกคน โอ้ ติดปาก ก็โปะเกลือไว้ แล้วก็เดี๋ยว ก็เอาเกลือไปใส่อีก
ไปแล้วว่าไง มาไหม
อ่ะ ไม่แน่ใจพา ชอปเปอร์ไปหาซื้อข้าวซื้ออะไรอยู่
อ๋อ โอ้มันหนาวจริงๆนะปีนี้เนาะ ทำไมไม่เอาเก้าอี้ไปพัก เกือบ
ไม่รู้ปกติเราตำไงเราตำแบบที่เคยตำมาแหละ ตำแตง แล้วก็เนื้อเดี๋ยวค่อยย่างทีหลังก็ได้
ย่างไขมัน
เออว่ะ แต่มันก็เยอะเกิน เหมือนเราจะโป๊ะเกลือน้อยเกินไปแล้วเราต้องโป๊ะเกลือเพิ่ม ไฟมันแรงแต่ว่าเราไม่มีขี้เถ้าเราก็ต้องอาศัยความใจเย็นนิดนึง ไม่ค่อยมีเนื้อนะเพราะว่าเราไม่ได้ค่อยได้ให้อาหารส่วนมากจะให้หากินตามธรรมชาติแต่ว่า เนื้อมันเนี่ยมันมาก ย่างปลาย่างปลา มันไม่เหมือนร้านทำหรอกมันอาจจะไหม้กว่า
อัน ลองชิมสิ สุกไหมเนี่ย
เขาก็ว่ามันน่าจะสุกนะ ก็จะจิ้มก่อนก็ตักใส่ปากเลยคุณก็ถ่ายไม่ถูกทีเนี้ย เอานั่นไหม เออน้ำจิ้มรสแซ่บ ตักใส่ปาก โว้ย เร็วขนาดนั้นใครจะไปถ่ายทันส่วนตัว
ได้แม่ก็สงวน
ไหน
เนี่ย
ไม่มันไม่หนังเฉยๆไง แต่มันก็ได้อยู่นะ อันดาแล้วถ่ายติดอันดาได้ไหม เอา ไม่ได้ช่วยกันทำมา
ห้ามติดเขาด้วย
ไม่ได้ช่วยกันทำมาหากินเลย
ใช่ห้ามติดเขา
นี่ไง นี่ไง เออกระข้าวร้อนไปตาอร่อยเนาะ
กินข้าวด้วยนะคะ
อีกตัวหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง